สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของยูเว่สนฟิร์มิโนเนย์มาร์ไม่คิดย้ายออก และเรื่องของลาปอร์ต้าเชื่อเมสซี่จบที่บาร์ซ่าพร้อมแล้วไปฟังกันครับ ยูเว่สนฟิร์มิโน ยูเวนตุสทีมจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมีความสนใจโรเบโตฟิร์มิโนที่ต้องการพามาร่วมทีมด้วยในตลาดซัมเมอร์นี้จากรายงานสื่อของตุนโตยูเว่ ตอนนี้ฟิร์มิโนเองตกเป็นตัวเลือกที่สองในยุคของเจอร์เกนคล็อป เพราะตอนนี้มีแกนหลักอย่างหลุยส์ ดิอาซและดิโอโก โชตาที่ทำผลงานดีขึ้นมาและได้ดาวิน นูเยสมาร่วมทัพอีกด้วย โดยทางยูเวนตุสเตรียมยื่นข้อเสนอมูลค่าราว สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ในการซื้อฟิร์มิโนมาร่วมทัพแต่ทั้งต้นสังกัดอยากได้เพิ่มอีกยูเวนตุสอาจจะยอมเพิ่มจำนวนเงินการซื้อเพิ่มอีก แต่ทางฟิร์มิโนเองก็ได้ให้คำสัมภาษณ์ที่อยู่กับลิเวอร์พูลไว้ว่าขอบคุณพระเจ้าที่ให้ผมได้ลงเล่นกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่และนักเตะที่ยอดเยี่ยมรวมไปถึงคว้าแชมป์กับสโมสรแห่งนี้ผมตั้งใจชัดเจนว่าจะอยู่ที่นี่ต่อโรเบโต ฟิร์มิโนกล่าว เนย์มาร์ไม่คิดย้ายออกเนย์มาร์จูเนียร์ได้ออกมาพูดถึงในกรณีการย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์แมง โดยเขาได้ให้เหตุผลไว้ว่าเขายังคงมีความสุขดีที่อยู่กับทีมตอนนี้ โดยเนย์มาร์ไม่คิดที่จะย้ายออกและได้กล่าวไว้ว่าผมต้องการอยู่กับทีมต่อไปไม่มีใครบอกผมเกี่ยวกับแผนงานของพวกเขากับอนาคตของผมทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมผมไม่รู้หรอกว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่แต่สำหรับผมผมอยากอยู่ที่นี่ต่อไป เนย์มาร์จูเนียร์กล่าว และในทางเอเย่นต์ของเนย์มาร์กล่าวยืนยันว่าตัวลูกของบราซิเลียนมีเป้าหมายในการพาเปแอสเชคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรวมถึงกับฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในปลายปีนี้และไม่คิดถึงเรื่องการย้ายทีมใดๆทั้งสิ้น ลาปอร์ต้าเชื่อเมสซี่จบที่บาร์ซ่า โจลาปอร์ต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาได้แสดงความเห็นว่าเลโอเมสซี่จะกลับมาสู่ถิ่นคัมป์นูอีกครั้งเพื่อปิดฉากเส้นทางอาชีพของตัวเองตอนนี้เมสซี่เหลือสัญญาอีกหนึ่งปีกับเปแอสเช โจลาปอร์ต้าได้ให้คำสัมภาษณ์ไว้ว่าผมไม่เชื่อว่าเรื่องราวของเมสซี่กับบาร์เซโลนาจบลงแล้วและผมเชื่อว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเราที่จะทำให้แน่ใจว่าเรื่องราวนั้นยังคงอยู่เพื่อจะได้ทำอย่างที่ควรจะเป็นเพื่อที่จะเขาจะได้มีการปิดฉากที่แสนวิเศษโจลาปอร์ต้ากล่าว หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ